สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านครับ วันนี้ผมมีผักสองอย่างมาเปรียบเทียบครับ อันหนึ่งเป็นผักมาจากทางใต้ เรียกว่าเป็นยอดมันปูครับ ยอดมันปูมีรสฝาดมันและก็หวาน มีสามรสอยู่ใน ยอดเดียวกันครับ แต่ว่ามันปูก็จะมีอยู่ หลายๆหลายๆสายพันธุ์ครับ บางสายพันธุ์ก็ใบเล็ก บางสายพันธุ์ก็ใบใหญ่ ส่วนใบใหญ่เนี่ยมันส่วนใหญ่ แบบใบใหญ่มันจะมีรสฝาดมากกว่ารสมันกับรสหวาน จะกินก็ ไม่ค่อยชอบกันครับ จะชอบกินแบบใบเล็กใบ บางๆมากกว่า จะมีรสหวานมันมากกว่ารสฝาดนะครับ ส่วนที่ถืออยู่ด้านขวามือก็คือ เป็นยอดติ้วครับ ยอดติ้วหรือยอดแต้วเป็นผักมาจากทางภาคอีสาน มีรสฝาด พูดว่าผักมาจากทางภาคอีสานก็คงจะไม่ถูกซะทีเดียว เอาเป็นว่าคนทางภาคอีสานนิยมกินแล้วกันครับ เพราะว่ายอดติ้วเนี่ย ผมไปเจออยู่ที่เกาะเสม็ดจังหวัดระยองก็มีเยอะนะครับ หรือว่าไปเจออยู่ทางภาคเหนือก็มีเยอะ มันจะมีรสเปรี้ยวครับผมรสเปรี้ยว กินกับลาบหรือกินกับน้ำพริก ก็อร่อยครับ แต่ว่าโดยส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบไม่ชอบกินดิบ เพราะว่ากินแล้วมันเข็ดฟันเพราะมันเปรี้ยวมากครับ คือหลายๆคนก็อยากก็คงจะบอกว่ามันเปรี้ยวแบบกลมกล่อม เปรี้ยวน้อยกว่าใบชะมวง แต่ตัวผมว่ามันเปรี้ยว ที่ผมชอบคือเอาใส่พวกต้มยำครับ หรือว่าแกง ประเภทแกงเห็ดอย่างนี้ครับ แกงเห็ดฟาง แกงเห็ดนางฟ้านางลมนางฟ้าภูฐานอะไรพวกเนี้ยเอาใส่แกงก็ได้ หรือใส่ต้มยำปลาต้มยำไก่ต้มยำหมูพวกนี้ก็ใส่ได้ครับ ใส่ต้มยำมันจะทำให้เกิดรสเปรี้ยวคล้ายๆกับชะมวงครับ แต่ว่าจะมีเปรี้ยว ติดฝาดนิดๆ ถ้าเป็นชะมวงก็จะไม่มีฝาดใช่ไหมครับ วันนี้มาเปรียบเทียบให้ดูสองผักครับผม ผักทางใต้ กับผัก ที่คนอีสานชอบกินก็คือยอดติ้วนะครับ คล้ายๆกันใช่ไหมครับ แต่ยอดติ้วจะมี ลักษณะยอดเรียวแล้วก็ยอดอวบกว่า ส่วนยอดมันปูก็จะเป็นยอดเล็กๆ แต่ ใบจะใหญ่แล้วก็ จะเอามาเทียบกันแล้วจะดูต่างกันนิดหน่อยครับ แต่ถ้ามองดูไกลๆ คนที่ไม่รู้จักหรือไม่ชำนาญก็จะแยกไม่ออกครับ วันนี้มาแบ่งปันเรื่องของ ผักทางใต้ กับผักที่คนอีสานชอบกินก็คือยอดติ้วครับผม ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าเห็นว่าจะมีประโยชน์ต่อพี่ๆเพื่อนๆก็ช่วยกดแชร์ เพื่อแบ่งปันข้อมูลครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ